สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาขุดคุยกันนี่ต้องบอกว่ามันร้อนแรงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆจริง ๆ ค่ะ ก็คือเรื่องโลกของ AI นั่นเอง โดยเฉพาะในวงการสร้างสรรค์ที่ตอนนี้มีเครื่องมือใหม่ๆ แบบผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลย ล่าสุดก็มีตัวที่ชื่อเหมือนผลไม้อย่าง Nano Banana ที่กำลังแบบสร้างเสียงฮือฮาอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
จริงด้วยครับ กระแสมาแรงจนแบบน่าจับตามองมากๆ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีเลยครับ ที่เราจะมาสำรวจกันให้ลึกไปกว่าแค่ความตื่นเต้น ว่าจริง ๆ แล้วเครื่องมือ AI แต่งภาพรุ่นใหม่ๆ พวกนี้เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงาน ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่วิธีที่เรามองข้อมูลข่าวสารกันยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลายมุมมองเลยนะคะ มีทั้งบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ รีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานจริง ๆ ใน community ออนไลน์อย่างReddit หรือพันทิป ไปจนถึงงานศึกษาที่ดูจริงจังมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คือการกลั่นเอาสาระสำคัญออกมาให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเครื่องมือพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง มีจุดเด่น จุดด้อยตรงไหน แล้วก็ผลกระทบในภาพใหญ่ มันจะไปในทิศทางไหนต่อ ทั้งกับคนทำงาน แล้วก็สังคมโดยรวมด้วย ไม่ใช่แค่ตามกระแสไปวันๆนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องสำรวจความสามารถของเครื่องมือเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวหลัก ๆ ที่คนพูดถึงกันเยอะ ๆ ก็คงหนีไม่พ้น Generative Fill ใน Photoshop ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว กับอีกตัวที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยคือ Gemini 2.5 Flash Image ของ Google ที่เรียกกันติดปากว่า Nano Banana นี่แหละค่ะ
เอาเป็นว่าเริ่มที่ดาวรุ่งอย่าง Nano Banana ก่อนเลยดีไหมครับ เพราะดูเหมือนจะมีหลายประเด็นที่น่าสนใจทีเดียว จากข้อมูลที่เราดูดูมานะครับ ทั้ง CNET Ready Planet หรือ Vietnam.vn เนี่ย ต่างก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่าจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆเลย คือความง่ายในการใช้งานครับ
ความง่ายนี่หมายถึงว่าแค่เราพิมพ์บอกว่าอยากได้อะไรเป็นข้อความหรือ text prompt มันก็จัดการแก้ไขภาพที่ดูซับซ้อนให้เราได้เลยเหรอคะ อย่างเช่นแบบการเพิ่มของเข้าไปในรูป หรือว่าลบบางอย่างออกอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ความง่ายในการใช้ text prompt เพื่อแก้ไขภาพ นี่แหละ คือจุดขายสำคัญเลย มันทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ไม่ต้องมี skill แต่งภาพขั้นเทพอะไรเลย แถมยังเข้าถึงได้หลายช่องทางด้วยนะครับ ทั้งแอป Gemini เอง หรือที่น่าสนใจคือไปอยู่ใน Adobe Firefly หรือ Express ด้วย บางทีก็มีเวอร์ชันให้ลองใช้ฟรีอีกต่างหากนะครับทำให้กำแพงการเข้าใช้งานมันต่ำลงมากเลย
อือหือ ฟังดูดีจังค่ะ แล้วเรื่องผลลัพธ์ล่ะคะ มันทำอะไรได้เนียนแค่ไหน เห็นว่าเก่งเรื่องการเติมองค์ประกอบเข้าไปในภาพเหรอคะ
เข้าด้วยกัน หรือเปลี่ยนพื้นหลัง เปลี่ยนฉากต่างๆ เนี่ย มีหลายเสียงชมว่าทำได้ค่อนข้างสมจริง แล้วก็แนบเนียนดีนะครับ อย่าง CNET นี่ถึงก็บอกว่าเนียนมาก ส่วนทาง Pixim Perfect กับ Ready Planet ก็มองว่าผลลัพธ์ด้านการเปลี่ยนฉากหลังนี่ค่อนข้างน่าเชื่อถือทีเดียว
แล้วถ้ามีภาพมีคนอยู่ล่ะคะ การแก้ไขจะทำให้หน้าตาคนเพี้ยนไปไหม เคยเห็น AI บางตัวมีปัญหานี้นะคะ
ครับ ประเด็นเรื่อง character consistency หรือความสม่ำเสมอของหน้าตาตัวละครเนี่ย เป็นอีกจุดที่ Nano Banana ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ CNET บอกว่าหน้าตาไม่ค่อยเพี้ยนหลังแก้ไขเท่าไหร่ ส่วน Ready Planet อิงกับยกให้เป็นอันดับหนึ่งในด้านนี้เลย ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับสำหรับงานที่ต้องมีการแก้ไขภาพบุคคลซ้ำๆบ่อยๆ
โห ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วความเร็วล่ะคะ เห็นว่าชื่อรุ่นมีคำว่า Flash อยู่ด้วย น่าจะเร็ว
เร็วสมชื่อเลยครับ หลายแหล่งข้อมูลที่เราดูมาทั้ง CNET และ Ready Planet บอกตรงกันเลยว่า สร้างหรือแก้ไขภาพได้เร็วมากจริง ๆ บางทีต่ำกว่า 15 วินาทีด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งได้เทียบกับการต้องมานั่งแก้ด้วยมือ หรือส่งให้ graphic designer ทำที่อาจจะต้องรอคิวเนี่ย มันช่วยประหยัดเวลาไปได้มหาศาลเลย อย่างที่ Ready Planet และ David Publishing ชี้ให้เห็นนะครับ
เร็วจริงค่ะ แต่ว่าคุณภาพที่ได้มันคุ้มกับความเร็วจริง ๆ หรือเปล่าคะ ในงานที่ต้องการความละเอียดสูงๆเนี่ยมันพอใช้ไหมคะ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่ Nano Banana ยังมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน จากเสียงสะท้อนของผู้ใช้งานอย่างใน Reddit แล้วก็การทดสอบของ CNET หรือ Pixim Perfect นะครับ พบว่าการแก้ไขด้วย Nano Banana เนี่ย มักจะทำให้ความละเอียดของภาพมันลดลงไป ภาพอาจจะดูเบลอๆ ขาดรายละเอียดไปบ้าง หรือดูนุ่มลงกว่าต้นฉบับ บางทีขนาดภาพที่สร้างออกมาก็มีความละเอียดไม่สูงนัก เช่น แค่ 1024คูณ1024 พิกเซลอะไรแบบนี้ครับ ทาง Pixim Perfect ทั้งเสริมด้วยว่าการ retouch ผิวด้วย AI ตัวนี้ อาจจะทำให้ดูเนียนเกินจริงไปหน่อย ขาด texture ตามธรรมชาติไปบ้างครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเรื่องความแม่นยำในการทำตามคำสั่งก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะกับคำสั่งที่ซับซ้อนมาก ๆ CNET ก็ยกตัวอย่างการพยายามลบแสงสะท้อนในวัตถุนะครับ ซึ่ง AI ทำได้ไม่ดีนัก หรืออย่าง Pixim Perfect ที่ทดลองทำ mock up สินค้า และพบว่าผลลัพธ์ยังดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ หรือการปรับโทนสี หรือ Color Grading ที่บางทีก็ให้ผลลัพธ์แบบสุ่มๆ คาดเดาไม่ค่อยได้นะครับ บางครั้งก็มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ AI มองข้ามไป เช่น การเก็บขอบเส้นผมเวลาเปลี่ยนพื้นหลังอะไรแบบนี้ครับ
เคยเห็นใน Reddit มีคนแชร์ประสบการณ์แปลกๆด้วยค่ะ แบบลบเมฆในภาพ แต่ดันได้รูปเสือโผล่มาแทน อันเนี้ยก็คงเป็นตัวอย่างของความคาดเดาไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ <laughs> ผลลัพธ์แปลกๆ แบบนั้นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตเรื่องอัตราส่วนภาพด้วยครับ ทั้ง CNET และ Ready Planet พบว่า Nano Banana เนี่ยมักจะสร้างภาพออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถึงแม้ว่าจะสั่งอัตราส่วนอื่นไปก็ตาม มันอาจจะยังไม่ค่อยยืดหยุ่นในเรื่องนี้เท่าไหร่ Piximperfect ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า ถ้ามีการแก้ไขภาพหลาย ๆ ขั้นตอน ใบหน้าของคนในภาพก็อาจจะค่อย ๆ เปลี่ยนไปทีละน้อยได้เหมือนกันครับ
ถ้าให้สรุปคร่าวๆสำหรับ Nano Banana ก็คือ เก่งเรื่องความง่าย ความเร็ว การแก้ไขภาพที่มีอยู่แล้ว โดยเฉพาะการเพิ่มลบรวมองค์ประกอบ หรือฟื้นฟูภาพเก่า แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพ ความละเอียด ความแม่นยำในงานซับซ้อน แล้วก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับการสร้างภาพใหม่ทั้งหมดจากศูนย์ อย่างที่ Fast Company กับ CNET มองไว้ ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวครับ
ทีนี้หันมามองฝั่งเจ้าตลาดเดิมอย่าง Adobe Photoshop บ้างค่ะ กับฟีเจอร์ Generative Fill แล้วก็ AI ของตัวเองอย่าง Firefly จุดแข็งที่ชัดเจนที่สุดก็คงการที่มันรวมอยู่ในเครื่องมือที่มืออาชีพใช้กันคล่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างที่เห็นคนคุยกันใน Reddit หรือพันทิป
ถูกต้องเลยครับ การผนวกรวมหรือ integration เข้ากับ workflow เดิมเนี่ย เป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลย เพราะดีไซเนอร์ไม่ต้องไปเริ่มเรียนรู้โปรแกรมใหม่ทั้งหมด แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องคุณภาพและการควบคุมครับ หลายแหล่งข้อมูลอย่างเช่น Piximperfect และก็เสียงจากผู้ใช้ใน Reddit ก็ชี้ว่า โดยทั่วไปแล้ว Photoshop ยังคงรักษาคุณภาพและความละเอียดของภาพต้นฉบับได้ดีกว่า และก็ให้การควบคุมที่ละเอียดแม่นยำกว่า Nano Banana ครับ
อย่างการ retouch ผิวที่ Piximperfect บอกว่ายังรักษา texture ผิวได้ดีกว่า หรือการทำภาพซ้อนหรือ compositing ที่ยืดหยุ่นกว่า ทำ mock up สินค้าก็ดูสมจริงกว่า ทำให้ในหลาย ๆ กรณีมันก็ยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับงานที่ต้องการความเป็นมืออาชีพสูงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และอีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ ระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของ Adobe เองครับ เขามี AI ชื่อ Firefly ซึ่งทาง Adobe ระบุว่าฝึกฝนมาจากคลังข้อมูล Adobe Stock คอนเทนต์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง หรือเป็นสาธารณสมบัติ Public Domain ซึ่งทำให้ผู้ใช้บางส่วนใน Reddit มองว่ามีความเสี่ยงด้านจริยธรรมน้อยกว่าเมื่อเทียบกับโมเดล AI อื่น ๆ ที่อาจจะดึงข้อมูลจากทั่วอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาตเสมอไป นอกจากนี้ Photoshop ยังเป็นส่วนหนึ่งของชุด Creative Cloud ที่มีโปรแกรมอื่น ๆ ที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรม อย่าง Illustrator InDesign Premiere Pro หรือ Acrobat ซึ่งอันนี้สำคัญมากกับการทำงานในระดับองค์กรครับ
ฟังดูแล้ว Photoshop ยังคงความเก่าอยู่เยอะเลยนะคะ แต่ก็คงไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แม้จะเป็นเครื่องมือระดับโปร แต่ Generative Fill ก็ยังให้ผลลัพธ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือดูแปลก ๆ ได้เหมือนกัน อย่างที่ผู้ใช้ใน Reddit บางคนก็ยังเจออยู่ แล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เป็นแบบสมัครสมาชิก หรือ Subscription ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน และถึงแม้จะอยู่ในโปรแกรมที่คุ้นเคย ฟังก์ชัน AI ใหม่ ๆ ที่ซับซ้อน ก็ยังต้องใช้เวลาเรียนรู้และปรับตัวในการใช้งานอยู่ดีครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพความสามารถจุดเด่น จุดด้อยของทั้งสองค่ายแล้วคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบต่อคนทำงานจริง ๆ โดยเฉพาะกราฟิกดีไซเนอร์ยังไงบ้างคะ มันจะมาแทนที่คนหรือเป็นแค่เครื่องมือช่วย
นี่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมากเลยครับ แต่ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนและหลายฝ่ายมองตรงกันเลยก็คือเรื่อง ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล คือ AI มันเข้ามาช่วยทำงานซ้ำๆ หรืองานที่เน้นเทคนิคแต่กินเวลาได้เยอะมาก เช่น การลบพื้นหลัง การแก้ไขสีผิวเบื้องต้น การจัดวางองค์ประกอบง่ายๆ หรือแม้กระทั่งช่วยระดมไอเดียร่างเบื้องต้น อย่างที่ David Publishing The Standard หรือความเห็นในพันทิปพูดถึงกัน มันปลดปล่อยเวลาของดีไซเนอร์ไปได้อย่างมากจริง ๆ ครับ Pixing Perfect กับ Ready Planet ก็ยืนยันเรื่องการประหยัดเวลานี้เหมือนกัน
ซึ่งการที่ AI ทำงานพื้นฐานทางเทคนิคได้มากขึ้น ก็หมายความว่าคุณค่าหรือบทบาทของดีไซเนอร์กำลังเปลี่ยนไป David Publishing ถึงกับชี้ว่าตำแหน่งงานระดับเริ่มต้นที่เน้นแค่skill เทคนิคพื้นฐานมากๆ อาจจะมีความต้องการน้อยลงในอนาคต
เน้นความชำนาญทางเทคนิคในการใช้เครื่องมือ กลายเป็นว่าต้องขยับไปสู่บทบาทของผู้นำทางความคิดสร้างสรรค์ หรือ Creative Director และผู้ทำการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ หรือ Strategic Decision Maker มากขึ้น คือต้องสามารถทำงานร่วมกับ AI ได้กำหนดทิศทางที่ชัดเจน ประเมินผลลัพธ์ที่ AI สร้างขึ้นมา แล้วเลือกว่าจะนำไปพัฒนาต่อยอดอย่างไรครับ
นั่นหมายความว่าต้องมีทักษะชุดใหม่เข้ามาเสริมทักษะเดิมด้วย
ถูกต้องครับ ทักษะใหม่ ๆ ที่จำเป็นก็เช่น ความคุ้นเคย และเลือกใช้เครื่องมือ AI ต่างๆ ได้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น Midjourney DALL-E Gemini Firefly การมีความรู้ด้านการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำข้อมูลเชิงลึกจาก AI มาใช้ปรับปรุงงานออกแบบ โดยเฉพาะในสาย UX UI ความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของ AI การคิดเชิงวิพากษ์หรือ Critical Thinking เพื่อประเมินผลงาน AI การเขียน prompt ที่มีประสิทธิภาพ แม้จะมีคนใน Reddit บางส่วนมองว่าอาจจะไม่ใช่ทักษะที่สำคัญที่สุด แต่หลายแหล่งข้อมูลอย่าง David Publishing และ The Standard ก็ยังมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ รวมทั้งทักษะการทำงานร่วมกับคนในสาขาอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นด้วยครับ
แต่ทักษะดั้งเดิมก็ยังสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าทิ้งของเก่าไปหมดเลย
ไปแก้ไข ปรับปรุง หรือสร้างสรรค์ในส่วนที่ AI ทำไม่ได้ หรือต้องการการควบคุมที่ละเอียดอ่อนมากๆ นอกจากนี้ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง ความเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ ความเข้าใจในบริบททางวัฒนธรรม เหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่ AI ทดแทนได้ยากมากครับ
เหมือนคุณณรงค์ยศมหิ
ทิวานิชากล่าวไว้ในงานบรรยายที่ The Standard
นำมาสรุปไว้น่าสนใจเลยค่ะว่า machines are cool but humans are warm สุดท้ายแล้วการคิดเชิงกลยุทธ์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความเข้าใจผู้ใช้งานอย่างลึกซึ้ง และการตัดสินใจบนพื้นฐานของจริยธรรม ก็ยังเป็นขอบเขตที่มนุษย์ทำได้ดีกว่า
ใช่เลยครับ ซึ่งคุณณรงค์ยศยังได้แบ่งกลุ่มคนทำงานในยุคนี้ออกเป็น 4 กลุ่มอย่างน่าสนใจเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น คือ 1. Smart Cyber คนที่เก่งอยู่แล้วและยังใช้ AI ได้อย่างเชี่ยวชาญ กลุ่มนี้จะได้เปรียบที่สุด 2. Smart User คนที่อาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่เปิดรับและใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยทำงาน กลุ่มนี้ก็ยังไปต่อได้ดี 3. Smart Human คนที่เก่ง มีฝีมือ แต่เลือกที่จะไม่ใช้ AI เลย กลุ่มนี้เริ่มมีความเสี่ยงแล้ว และ 4. Human คือคนที่ไม่เก่งและไม่ใช้ AI ด้วย กลุ่มนี้เสี่ยงสูงที่สุดที่จะตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงครับ
โห ภาพนี้สะท้อนการถกเถียงที่เราเห็นใน Reddit เลยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้ว AI จะมาแทนที่หรือเป็นแค่เครื่องมือช่วยเหลือ มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับตัวแล้ววางตำแหน่งตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนสินะคะ
ถูกต้องครับ แต่ผลกระทบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงอาชีพเท่านั้นนะครับ พลังของ AI แต่งภาพเนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมไปในวงกว้างกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะในประเด็นที่น่ากังวลมาก ๆ อย่างเรื่องข้อมูลบิดเบือน และความน่าเชื่อถือของภาพถ่ายครับ
ประเด็นนี้น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ Fast Company ถึงกับทดลองใช้ Nano Banana สร้างภาพปลอมที่ดูสมจริงมาก ๆ ได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมคะ เช่น ปลอมภาพสถานที่หรือแม้แต่ภาพเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อย่างภาพการลงจอดบนดวงจันทร์ หรือภาพพี่น้องตระกูลไรท์หรือแม้กระทั่งการปรับแต่งจำนวนฝูงชนในภาพการชุมนุมทางการเมืองอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ความง่ายและความเร็วในการสร้างภาพปลอมที่ดูน่าเชื่อถือได้ขนาดนี้ มันสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของภาพถ่าย ในฐานะหลักฐานที่เราเคยเชื่อมั่นกันมานานเลยทีเดียวครับ ทุกภาพที่เราเห็นออนไลน์ตอนนี้ อาจจะต้องถูกตั้งคำถามมากขึ้นเยอะเลย
แล้วมันพอจะมีวิธีตรวจจับหรือป้องกันไหมคะ
ก็มีความพยายามอยู่นะครับ อย่างการใส่ลายน้ำหรือ watermark ซึ่งมีทั้งแบบที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่นี้ก็ลบออกได้ไม่ยากเท่าไหร่ กับแบบที่เป็นดิจิทัลฝังลงไปในข้อมูลพิกเซลของภาพเลย อย่างเทคโนโลยี SynthID ของ Google ที่พยายามทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้น แม้ภาพจะถูกแก้ไข ตัดส่วน หรือจับภาพหน้าจอไป แต่ก็ยังไม่มีอะไรรับประกันได้100%ครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเครื่องมือ AI ที่พัฒนาโดยกลุ่มที่ไม่สนใจเรื่องจริยธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามนโยบายการแสดงที่มาของภาพอะนะครับ
หมายความว่าสุดท้ายแล้ว ภาระก็ตกอยู่ที่ผู้รับสารที่ต้องมีวิจารณญาณมากขึ้น ต้องสงสัย ต้องตรวจสอบไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอคะ
ใช่ครับ ทักษะการรู้เท่าทันสื่อหรือ media literacy และการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking เนี่ย กลายเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าเดิมในยุคนี้เลยครับ นอกจากเรื่องข้อมูลลวงแล้ว ยังมีประเด็นใหญ่ด้านจริยธรรมและลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ อย่างที่ David Publishing และ The Standard ตั้งคำถามไว้ว่า งานที่ AI สร้างขึ้น ซึ่งมันเรียนรู้และอ้างอิงจากข้อมูลมหาศาลที่มีอยู่แล้วเนี่ย ความเป็นต้นฉบับหรือ originality มันอยู่ตรงไหน แล้วใครควรจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คะ
เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนในระดับสากลเลยครับ มีการถกเถียงกันมากว่า งานที่ AI สร้างควรได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย เหมือนงานที่มนุษย์สร้างหรือไม่ ในขณะเดียวกัน ผู้บริการเครื่องมือ AI เองก็พยายามสร้างแนวทางของตัวเอง อย่างกรณีของ Adobe Firefly ที่เน้นย้ำว่าโมเดลของเขาฝึกฝนจากข้อมูลที่ถูกลิขสิทธิ์ เพื่อลดความกังวลเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของศิลปินหรือช่างภาพดั้งเดิม ซึ่งก็เป็นแนวทางที่แตกต่างจากโมเดล AI อื่น ๆ บางตัวครับ
สุดท้ายยังมีความเคลื่อนไหวในเชิงธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ มีความกังวลว่า AI กำลังจะเข้ามา disrupt ผู้เล่นเดิมในตลาดอย่าง Adobe หรือเปล่า เห็นคนใน Reddit บางส่วนก็เริ่มตั้งคำถามถึงคุณค่าที่ Adobe มอบให้ ในยุคที่ AI ทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ง่ายขึ้นแล้ว
เป็นความท้าทายที่น่าจับตามองเลยครับ ตลาดกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นเดิมอย่าง Adobe ก็ต้องปรับตัว พัฒนาฟีเจอร์ AI ของตัวเอง แล้วก็หาจุดขายใหม่ๆ ในขณะที่ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เน้น AI โดยเฉพาะก็เข้ามาแข่งขัน และก็สร้างทางเลือกใหม่ๆ ให้กับผู้ใช้งานครับ
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่าการสำรวจของเราวันนี้ มันชี้ให้เห็นภาพสองด้านที่ชัดเจนของเครื่องมือ AI สร้างภาพเหล่านี้จริง ๆ นะคะ ด้านหนึ่ง มันคือผู้ช่วยที่ทรงพลังมาก ๆ เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ให้ความเร็วความสะดวกสบายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับข้อจำกัด ทั้งในแง่คุณภาพ ความแม่นยำ และที่สำคัญคือ ข้อกังวลใหญ่ ๆ ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งเรื่องอาชีพการงาน การบิดเบือนข้อมูล แล้วก็ประเด็นจริยธรรมที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการตอกย้ำว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนนะครับ ดีไซเนอร์ คนทำงานสร้างสรรค์ หรือแค่ผู้ใช้งานทั่วไป เราต่างก็ต้องปรับตัว เรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือใหม่ อย่างเข้าใจถึงศักยภาพและข้อจำกัดของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญและพัฒนาทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง การคิดเชิงวิพากษ์ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และความเข้าใจในมิติทางจริยธรรม เพื่อที่จะนำทางตัวเอง และสังคมผ่านภูมิทัศน์ใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นนี้ไปได้นะครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ จากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด ที่เห็นว่าความเป็นจริงทางสายตาสามารถถูกสร้างหรือบิดเบือนได้ง่ายดายและรวดเร็วเหลือเกินด้วย AI ความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อคำว่าหลักฐาน โดยเฉพาะหลักฐานที่เป็นภาพ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคตคะ และเมื่อเทคโนโลยีเข้ามาทำอะไรหลาย ๆ อย่างแทนได้แล้ว ทักษะใดกันแน่ที่นอกเหนือไปจากความเชี่ยวชาญทางเทคนิค ที่จะมีคุณค่าสูงสุดในการช่วยให้เรานำทางผ่านความเป็นจริงรูปแบบใหม่นี้ไปได้